ตรุษจีนคนออกมาเดินเยอะแยะมากมายนะคะ เราจะเดินตามหาวัดสัน อุ๊ย ส้มตรุษจีนค่ะ คนเยอะมาก เดินตามหาวัดสันจะเจอไหม ห้างตรงนี้ เดินหาวัดสันก่อนว่าจะเจอไหม ขนาดต้นนี้เช้ามาก แต่ก็ยัง มีคนออกมา จับจ่ายใช้สอยในวันตรุษจีน พาครอบครัวออกมาเดินเที่ยว ร้านอาหารจีน เมนู เดินเดินเดิน เดินให้รอบ ดูบรรยากาศ ข้างๆก็จะเป็นสวนสนุกฝั่งนี้ก็จะเป็น อ๋อ ไนกี้อยู่มุมนี้ แต่ยังไม่เห็นวัดสัน เขาจริงเขาจะมีร้านเล็กๆน่ารักกระจิกกระตอก วันนี้ก็จะพาเด็กใหม่มาเดินรอบห้างนะคะ ไปเรื่อยๆค่ะ เอ้ย อยู่ไหนนะวสันต์ เดินตามหาวสันต์ค่ะ จะเจอไหมวันนี้ แต่ว่าตอนเช้าบรรยากาศดีมากเลย นี่เจอแล้ววสันต์ สวัสดีวสันต์ ตอนนี้ก็จะเป็น นี่ ที่เขาเล่น อันนั้นตุ๊กตา โอเคค่ะ